หอมมากเลยน้ำซุปหอมมากเลย
ครับใช่ครับ
นี่ครับนี่ครับอ่าผมเอาไปเอง
พี่เดี๋ยวแป๊บนะ
ข้าวอันนิดเดียวนะเฮีย
ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ พ่อลูกหาข้าวกลางวันกินกันอีกแล้วครับ นี่มีคนหน้าคุ้นๆนั่งอยู่นี่ด้วย นี่นี่ครับสวัสดีครับจำได้ไหมเจ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
รัต
ค่ะ
โดโด้นี่ใคร
เลือดหมู
เลือดหมูอะไร
หมูเจรันวัดระฆัง
เจรัตวัลคังโนจำได้อ้าว
นี่เอฟ
เอฟ ซี
ซี เอฟ ซี
อ่าเจอ เอฟ ซี มาอย่างนี้พอดีสวัสดีครับโดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ ติดตามอยู่ใช่ไหมครับ
เจอ
<laughs> วันนี้นี่วันนี้จะมารีวิวก๋วยเตี๋ยวอร่อย ชอโภชนา นี่เราไม่ได้นัดกันนะเดี๋ยวต้องบอกก่อนพี่เขาเห็นผมเปิดกล้องแล้วเดินผ่านมาจำโดโด้ได้ใช่ไหมครับ เออโดครับเอ เอฟ ซี ทักทาย เพราะฉะนั้น ยืนยันว่าร้านนี้ที่อยู่แถวนี้ทานประจำอ่าเห็นไหมโดยไม่ได้นัดหมายนะ <laughs> เดี๋ยวมาขอบพระคุณมากครับฮะขอบพระคุณที่ทักทายกันครับครับยินดีที่รู้จักครับ
อ๋อเหรอครับ
นี่ฮะเจรัตเป็นไงยืนยันโดยไม่ได้นัดหมาย
อ่ะค่ะ
บางระจัก
เนาะเขา
เดือน
พอดีทักโดโด้เจอโดโด้หมดเลย
เพราะฉะนั้นเจรัตเจรัตพาผมมา คือผมก็ผ่านไปผ่านมาแหละแถวนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเจ้านี้เขาก็อร่อย
ค่ะเปิดมานานแล้วอาจารย์
เปิดมานานแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เจรัตก็มาทานของเขาอยู่เป็นประจำ ก็เลยก็เลยบอกให้ผมว่าอาจารย์มาชิมเจ้านี้กัน เนาะ
พอดีลูกเขาเรียนสุภวรรณเหมือนกัน
อ่าเป็นคือเรียนโรงเรียนเดียวเป็นผู้ปกครอง
กับ ใช่ค่ะ
โรงเรียนเดียวกัน ก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเขามีอะไรบ้างเขาเขาขายอะไรเจรัตชอโภชนาก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา
เกาเหลาหมูตุ๋น
หมูตุ๋นไม่มีเนื้อ
ไม่มีเนื้อค่ะร้านนี้
อ่าไปงั้นเดี๋ยว
มีแต่หมูตุ๋นแล้วก็
ไปคุยกับเจ้าของเขาเลยดีกว่าอาโดโด
ค่ะ ค่ะ
นั่งรอทานน้ำก่อนนะ
แล้วมา
อ่ามา อ่าเดี๋ยวทานอะไรดีเจรัตทานด้วยกันวันนี้อยากทานข้าวกับเจรัตโดทานอะไรเส้นอะไร โดเส้นอะไรครับ
อ๋อคนนี้ดังเลย
เส้นใหญ่ เจรัตเอาอะไร เกาเหลา
เส้นหมี่
เส้นหมี่อ่านี่ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนเจ้าของร้านยืนอยู่นี่สวัสดีครับเฮียอะไรครับเนี่ย
ครับ ครับสวัสดีครับ เฮียนายครับ
เฮียนายเจ้าของชอโภชนา
ครับผม
ร้านชอโภชนาขายอะไรมั่ง
ก็มีก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา
ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา
ครับแล้วก็มีเกี๊ยวทอด
มีอ๋อมีเกี๊ยวทอดโอ้ยน่าทานอ่ะเกี๊ยวทอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูเอาตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
เป็นหมูตุ๋นหมูอย่างเดียวไม่มีเนื้อ
ไม่มีครับ
อ่าเรามาดูนี่นี่นี่ในในนี้ในนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
เดี๋ยวโทษนะฮะเอ่ออันนี้เป็นสำหรับตุ๋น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 หมู
เห็น หม้อร้อนใหญ่ๆเนี่ย กำลังตุ๋นอยู่
ครับ
เออ ครับ กำลังตุ๋นหมูอยู่อ่าเฮียไป ปิดแก๊สก่อน นี่ร้านกำลังแบบกำลังเดือดเดือดร้อนร้อนๆนี่เดี๋ยวลูกค้าใกล้ๆจะเข้าแล้ว
ใช่
ผมแวบมาตอนสิบเอ็ดโมงกว่าก่อน
ครับ
ในในหม้อนี้เป็น
หมู
เป็นอะไรฮะ
หมูตุ๋นแต่เอาขึ้นมาหมดแล้วครับ
หมูตุ๋น เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาอยู่ตรงอยู่ในนี้
ครับเอาขึ้นมาแล้ว ครับครับ
อ่านี่คือหมูตุ๋น
ครับ
หอมเหมือนกับยาจีนป่ะฮะเฮีย
ใช่ครับ
ยาจีนอ่านั้นหมูตุ๋นแล้วอันนี้คือ อันนี้คือสด
สด
หมูเด้งเหรอหมูหมูปั้น
ครับหมูเด้งครับ
อ่าแล้วก็มีเครื่องในอ่ามี
ตับ
ตับ
ไส้
ไส้โอ้ยน่ากินเอ็น
แล้วก็เอ็น ครับ
อ่า อ่ะอ๋อร้านนี้อันนี้เครื่องเครื่องเปื่อยนะมุมนี้เปื่อย
ใช่ ใช่
มุมนี้เหมือนกับเป็นของสด
จะเอาไว้ลวกมีหัวใจ
อัน
มีลูกชิ้นัอะไรเงี้ย
หัวใจห วใจลูกชิ้นแล้วนี้
เอ็น
เอ็นเหมือนกัน
อ่ะเอ็น
เอ็นเอ็นเอ็นเหมือนกับอันนี้ไหม
เหมือนกันฮะ
เหมือนกันแต่ว่าทำไมมันสีขาวๆ
ครับ มันเอ็นกรอบ
เอ็นกรอบ
ครับ
อันนั้นเอ็นกรอบอันนี้อันนี้เอ็นเปื่อย
ครับ
อ่าอ่ะมางั้นเฮีย
ครับ
อยากดูอยากดู
อ๋อ
ของโดโด้เขาเส้นใหญ่ไม่ต้องเยอะนะ
ครับ
รู้สึกว่าเมื่อเช้าเขาทานข้าวมาเยอะแล้วเพิ่งทานมา
อ๋อ
ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะโดโด้ อ่าเป็น เปื่อยเอ็น ไม่ไม่เขาไม่กินตับนะเอาพวกเนี้ยเนี่ย
ไม่เอาเครื่องใน
เอาเอาอันนี้เอานี้เอาเอาเปื่อยแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็เอ็นนี่อ่าอ่าของของใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่เอาตับอย่างเดียว ครับ
สดก็ไม่เอาอ่านี่ฮะอ่ามาดูกัน
ครับ
อ่าถ้วยก็สวยถ้วยใหญ่ๆขายสนนราคายังไงบ้างฮะเฮีย
ถ้าทุกอย่างทุกอย่างมันมีห้าสิบหกสิบ
ครับ
แล้วก็เจ็ดสิบ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ครับ
อ่ามาอ่าอันนี้
อันนี้หกสิบบาท
อันนี้อาจจะจะของโดโด้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าต้องใส่ยังไงบ้างเอ่ย อ่ามา อ่าไส้เอาตับไม่เอาอ่า อ่าเอ็นเปื่อยเอ็นเปื่อย เอ็นเปื่อย โอ้โห น่ากินอ่ะ
ครับผม
ผมขับผ่านไปผ่านมาได้ไงไม่เคยแวะเนี่ย
<laughs> ครับ
นี่หนึ่งของเจรัตเส้นอะไร เจรัตเส้นอะไร เออ
ไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของเจรัตเส้นหมี่ใช่ไหมเจรัตเส้นหมี่ใช่ไหม
พริกไทยใส่ เส้นหมี่น้ำตก
อ่า
อ่า
อืม
อ่า
อ่า อ่า
เอาเส้นหมี่มาก่อนเร็ว
อ่าจัดจานจัดจาน เล็กเสิร์ฟ <laughs> ของโดโด้ครับ น่าทานมาก เขา double เลยนะพี่โดโด้บอชาเล็กๆน้องเขาเติม นี่ฮะ หน้าตาเป็นอย่างนี้โดโด้ไปอย่างรวดเร็วมาถ่ายไม่ทัน
เปื่อยเอ็น
เกี๊ยวกรอบ อ่า นี่ฮะ อ่ะ ตอนนี้ อ่า อันนี้ของ
ของเจรัต
มีช้อนส้อมนะ
มีเอาช้อนส้อมมาด้วยช้อนส้อมมากัน
อืม
เป็น
แหมพอมาดูใกล้ๆแล้ว ผมผ่านเลยไปได้ยังไงเนี่ย
เอาไหม
ผ่านเลยไปได้ยังไงนี่ฮะ นี่น้องเขาเวลาเวลาจริงเนี่ยเขาจะยืนคู่ปรุงกันอย่างนี้ อ่า นี่
ไปหัวลำโพง
อ่าเฮียของผมขอเป็นเกาเหลา
ครับ
เกาเหลาทุกอย่าง เดี๋ยวจะโชว์ว่าถ้าสั่งทุกอย่างจะมีอะไรอยู่ในถ้วยบ้างนี่ เป็นเป็นน้ำใสๆอะนะ เป็นน้ำใส อ่า
ของพี่ เจรัตน์
อ่า อ่า มาดูครับ อันนี้เกาเหลาทุกอย่าง ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เออหยุดวันจันทร์
หยุดวันจันทร์
ครับ
วันจันทร์วันเดียว
ครับ
วันเวลาปกติเปิดตั้งแต่กี่โมง
เจ็ดโมงเช้าสามโมงเย็น
สามเจ็ดโมงเช้าสามโมงเย็นมารับประทานกันได้ อันนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
เอออีอีเออก็ถ้ามาจากศาลาน้ำร้อนก่อนก่อนถึงอิสรภาพสี่หก
ฮะ
ครับ
มีสาขาเดียวหรือมีหลายสา
สองสาขา
อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่
เออเลียบทางรถไฟเนี่ย
อ่าไป
ตลิ่งชัน
อ่าอ่าเดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพไว้ให้
ครับ
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวรับลูกค้าท่านอื่น อ่า มา อันนี้เป็นเกาเหลานะทุกอย่าง เกาเหลาทุกอย่าง นี่
แปดหก ค่ะค่ะ
อืม หอมมากเลยน้ำซุปหอมมากเลย
ครับ ใช่ครับ
อืม นี่นี่ นี่นี่ อ่าอ๋อมามาไอไอตรงนี้คือไง เข้มข้น
เข้มข้น
ตรงนี้เข้มข้น
ใช่ไว้ตุ๋นไว้อะไรครับ
ไว้ตุ๋นก็ก็ตักอันนี้ใส่ลงไปหน่อยเพื่อให้เข้มข้น
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นน้ำน้ำซุปก็ก็เข้มข้นเหมือนกันนั่นแหละแต่ใส่มันก็จะเข้มข้นขึ้น
ใช่ ครับ เอาเอาข้าวให้ถ้วยเร็ว
นี่ฮะ
ครับ
อืม นี่ครับนี่ครับ
พี่เดี๋ยวแป๊บนะ
อ่า ผมเอาไปเอง ข้าวอันนิดเดียวนะเฮีย
ค่ะข้าวครึ่งถ้วย
นี่ฮะ นี่ครับ
เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาให้พี่กันหน่อย่เร็ว
นี นี่ น่าทานมาก นี่ของเจรัต เติมแล้ว นี่
เกาเหลา
นี่ของผม
น้ำตก น้ำตกวะ
นี่ของพี่โดโด อ่าทานเลย อืม นี่เขาก็มี ได้ครับทานกันก่อน นี่ฮะ อืม
เอ็นอร่อย
พิเศษใช่ไหม
โอเลี้ยงสุดยอด
พิเศษ
เป็นไง
อร่อย
เอ็นอร่อยเนาะใช่เมื่อกี้ผมก็สะดุดตาที่เอ็นนี่แหละ อ่าข้าวมา เจรัตตัวเองก็ขายตัวเองก็ขายอะไรนะเลือดหมูอันนี้ก็ยังกินก๋วยเตี๋ยวหมูแสดงว่าร้านนี้ต้องอร่อยจริง
อร่อยร้านนั้นชิม
พิวโด พิวโดมาเจอของชอบสกัดดาวรุ่งซะแล้วเจรัต
สองจานเลย
หมดไปสองนะเกี๊ยวทอดของเขาน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
พิสูจน์ความอร่อยก่อนพี่โดสองจานแล้วจะกินก๋วยเตี๋ยวไหมเนี่ย ไม่เป็นไรถ้าไม่นั่นเดี๋ยวใส่ถุงไปเนาะ นี่ฮะ เกี๊ยวทอดเขาไม่ใช่ไก่กานะนี่ดูไส้เขาดิ
ไส้เยอะ
ชิมก่อน อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า เอาหมูแปะๆนะ
หมูชิ้นใหญ่
หมูเต็มๆปรุงรสข้างในด้วยเนี่ยมีผักมีอะไร ปรุงแล้วอร่อยอืมมีหน้า เดี๋ยวโดอ่ะโดพอมั้งกินก๋วยเตี๋ยว
น้องกินเตี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวสั่งให้ใหม่ลูก โอเค
อืม
กินเตี๋ยวก่อน
ปรุงยัง
ยังเลย
คือโดปรุงยังอ่ะเดี๋ยวพ่อปรุงให้
ไม่กล้าปรุง
ชิมสิ อืม มาเดี๋ยวพ่อปรุงให้ อ่ะมา พ่อปรุงให้ เติมนิดนึงน้ำปลาเอาไหม น้ำปลาไหมน้ำปลา ปลานิดนึง อืม น้ำตาลหน่อยนึง
เนี่ยขอน้ำแข็งเลยลูก น้ำแข็ง ใจเย็นใจเย็น
อืม พริกไหม พริกหน่อยนึง
ปรุงหน่อยๆก็อร่อยจัง
ใช่ เจ๊เจ๊รัตมากินบ่อยเหรอ
เพื่อนกัน
เขาเป็นเพื่อนกัน
ใช่
เจ๊รัตนี่เรียกว่าขาใหญ่ในย่านบางกอกน้อยบางกอกใหญ่นะเนี่ย <laughs> เป็นเพื่อนเขาทุกร้านเนี่ยก็ต้องบอกเพื่อนๆนะฮะ
เพื่อนเยอะมาก
เจ๊รัตนี่ก็เหมือนกับเป็นอะไรล่ะแนะนำให้ผมอะไปเจอของอร่อยบอกอาจารย์ นอกจากจะเป็น เอฟ ซี นอกจากจะเป็นเจ้าประจำที่เรากิน เลือดหมู กันแล้วเนี่ย เจรัตเขาก็นักชิมนะ ไปกินที่ไหน
ร้านไหนอร่อย
มีพักพวกที่ไหนร้านไหนอร่อยอย่างร้านส้มตำนั่นก็ก็เพื่อนเจรัตใช่ไหมชื่อส้มตำอะไรนะ
ใช่ค่ะ ติ๋มส้มตำ
ติ๋มส้มตำอยู่ตรง
แมคโครจรัญ
แมคโครจรัญ อ่ะไหนๆก็ชิมละ เป็นอธิบายหน่อยรสชาติก็เป็นไงมั่ง
อร่อยค่ะ
เจ้านี้เนาะต้องแนะนำ เจรัตเขาก็ ประเภทถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนก็เรียกว่าเป็นประชาสัมพันธ์หมู่บ้าน
โอ้
มีอะไรเขาก็จะบอกตอนนี้พอรู้จักผมมีสื่อแล้ว อยากแนะนำ เอฟ ซี เจรัตเองว่า เดี๋ยวจะเบื่อกินแต่เลือดหมูเจรัตใช่ไหม
ใช่
เออเบื่อเลือดหมูเจรัตก็มากินบรรดาร้านที่เจรัตเขาชิมเนี่ย เมื่อเช้าเขากินข้าวมาเขาก็ยังมากินนี่ต่อนั่นแหละของเจรัตครับ เอามาเดี๋ยวผมชิมมั่ง
เขาก็มีกระเพาะไส้นะ กระเพาะไส้เขาก็มี
กระเพาะไส้เขาก็มีนะ
เฮ้ยเฮียใส่หมูตุ๋นมาทำไมบอกกระเพาะกับไส้ไม่เห็นเมเลย
ลอลิง ลอลิง
<laughs> เขาตื่นเขา ไส้หมดกระเพาะหมด
อ๋อเหรอ กลับบ้านไปกินที่บ้านก็ได้
อืม เจรัตจะมากินในกระเพาะไส้ร้านตัวเองก็ทำขาย เอามาเดี๋ยวผมชิมให้เพื่อนดูครับ อย่าหวังพี่โดโดมากนะวันนี้นะเพราะว่าพี่โดโด
อืม
ค่อนข้างจะอิ่ม เมื่อเช้าผมงานยุ่งมาก โทรนัดกับเจรัต แต่นัดกันแล้วสิบเอ็ดโมงไงแล้วเผอิญงานยุ่งกว่าพี่จะพากว่าจะพาพี่โดกินข้าวก็
เลยมานิดเดียวเอง
ก็เก้าโมงกว่าเกือบสิบโมงแล้ว ก็กลัวว่าพี่โดเขาจะอิ่ม เดี๋ยวเขาจะเจรัตขอกระดาษสักแผ่น พี่โดเขางางางอก อืม โอเคอ้าวทานเลย
เนื้อ
เพื่อนๆครับนี่ นี่ไส้ อืม
ไส้ก็เปื่อย
ที่ที่บ้านไป เทที่บ้านเทที่บ้าน
อืม
เตือนกัน
เขาหั่นชิ้นเต็มเต็มปากเต็มคำด้วยนะ
บ้าน
ใช่
น้ำซุปเขาเหมือนกับเป็นตุ๋นยาจีนใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะ
อืม
อืมหอมมากเลย กลิ่นยาจีน
อืม เอาออกก่อน
หมดแล้ววันนี้เปล่าผมจะเอานี่
อ๋อ
ผมจะเอาน้ำส้ม
พี่โดเอาจานมาลูกระวังน้ำหกเอาจานมาให้ป้าจานจาน
อืม ให้ดู นี่ฮะ มาชิมกันเลยตัก นี่ชิ้นอย่างนี้เลยอ่ะเพื่อนๆ ชิมน้ำส้มเฉยๆก็อร่อยละ อืม ช้อนร่วง จะให้ดู ถ้ามา เพื่อนๆพลาดไม่ได้นะ คือเจ้านี่
เอ็น
อืมพลาดไม่ได้ เขามีทั้งเอ็นเปื่อยแล้วก็เอ็นกรอบ บอกเขาได้ เนี่ยเด้งเด้งเด้งอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
เอ็นสุดยอดมาก ถ้ามานี่ต้องสั่งเอ็นนะ ซดน้ำซุปเลย ข้าวมา อันนี้หมู อืม อืม สุดยอด บอกเพื่อนๆก่อนนะผมบอกว่าเฮียไม่ต้องทำเยอะ ขนาดอิ่มมาแล้วนะแต่ว่าอร่อย ขอคำใหญ่ๆ อืม โดนี่ไงบอกแล้วไงอิ่มมา
เราเกี๊ยวอีกใช่ไหม
เอาเกี๊ยวอีกไหม
เอาเกี๊ยวอีกไหม
อิ่มยังเกี๊ยวทอดไหมอิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วครับ อืม อ่าโดอิ่มไม่เป็นไร พ่อจะเหมาเอ็นโดโด
เฮีย
บอก
เฮียขอเกี๊ยวจาน
ต้องบอกก่อนว่า ต้องบอกก่อนว่าโดโด้เขาไปงานมาแล้วก็ทานข้าวกันสายนะเพื่อนๆนี่ เอ็นมา เอ็นมา แล้วแล้วอย่างหนึ่งและอย่างหนึ่งเจรัตเจอสกัดดาวรุ่งด้วยเกี๊ยวทอดไงเขาชอบไงเขาเลยเล่นเกี๊ยวทอดคนเดียวไปสองจานแล้วเนี่ย
โน่ไม่เอาจริงๆน้ำจิ้มหมดเกลี้ยงแล้ว
สั่งจานที่สาม <laughs> น้ำจิ้มของเกี๊ยวเขาก็ถูกใจ
โดกินเปล่าๆเลยเลยเนาะ
เออโดกินเปล่าๆเลย ป้อนนะพ่อป้อนนะไม่เอา <laughs> อืม
อิ่ม
อืมอืม ขโมยเอ็นถ้วยพี่โดโดมา
อ๋ออ๋อ นั่น
อืม
กัดอืม
กลับมาแล้ว
คนเดียวเลยสามจาน
อืม คนอื่นรีวิวก๋วยเตี๋ยวพี่พี่โดโดรีวิวเกี๊ยวทอด
หนูมา ไว้ตรงนู้นกันเดี๋ยวป่ะ
อืม เพราะว่าเกี๊ยวทอดหนึ่งเขาทอดเป็นมหกรรมใส่ถุงขายด้วย น้องถุงเท่าไหร่นะเกี๊ยวทอดเนี่ย
มีราคาสามสิบสี่สิบห้าสิบ
อืมใส่ถุงมีน้ำจิ้มให้พร้อมเนาะขายดีดิเห็นทอดเป็นจริงเป็นกระมังใหญ่ๆเลย
ทอดวันต่อวันเลย
วันต่อวันขายดีมากอืมโอเคครับอืม คนอื่นรีวิวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพี่โดโดรีวิวเกี๊ยวทอด
อืม
จาน
จริง
งางอก อืม
อร่อยมาก
เขาอยู่ตรงนี้ก็คือถนน เขาเรียกว่าถนนอะไรนะบ้านเนิน
อิสรภาพ
ไปไปไปเนี่ยก็คือไปพันนก
ขนมพันนก
แยกพันนกเนาะไปทางเนี้ย
นะคะ เรามาจากบ้านเนิน
แล้วไปทางนี้ไปบ้านเนิน ไปบ้านเนิน เขาอยู่เรียกว่าอะไรตรงข้ามประภาพันเคส แล้วก็อันนี้มีอะไรอีกอีกอันนึงนะอืม
คอนโด
ใช่อร่อยจริงผมเห็นแล้วล่ะเจรัตแต่ว่าผมก็ขับผ่านไปผ่านมาเนาะ ไม่ทันไม่ทันได้ลอง โอ้อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยเองคนเดียวคนเดียวดีๆลูกนะ
อื ม อืม อร่อยมาก อ่ะทานไปไม่ทานก๋วยเตี๋ยววันนี้รีวิวเกี๊ยวนะพี่โด พี่โดรีวิวเกี๊ยวทอด
แสดงว่าชอบมาก
ชอบมากชอบมากโดยเฉพาะน้ำจิ้มเห็นไหม
อืม
น้ำจิ้มนี่กวาดน้ำจิ้มเลยน้ำจิ้มเขามีอะไรอร่อยนะ
น้ำจิ้มก็ทำเองนะ
ใช่ใช่ทำเอง
หมูว่ามันมีสับปะรดนะจาน
เออน้ำจิ้มอร่อยมาก โอเคสุดยอด นี่นี่ทำไมพี่โดสั่งสามสามจานสี่จานเกี๊ยวทอดเกี๊ยวทอดสูตรของทางร้านเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปั้นเองอะไรเองเลยเนาะ
ทำเองค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปซื้อสำเร็จมาแล้วมาทอด
อ๋อไม่ใช่จ้ะเป็นสูตรของร้านเองเลย
สูตรของทางร้าน
อ่าแล้วหนูก็เป็นคนปรุงคนห่อคนทอด
อืม ใช่ถึงได้ถึงได้แบบมาคุยให้ฟังหน่อย
อ่า ค่ะ
ข้างในเนี่ยแบบไม่ใช่ว่าเคยไปกินเกี๊ยวทอดตามรถเข็นป้ายนิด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 แต่นี่เต็มเต็มเลย
อันนี้เต็มเต็มคือเน้นไส้ไส้เยอะ
อืม แล้วใช้เกี๊ยวหนา
ใช่ค่ะแผ่นหนาเป็นเกี๊ยวไข่แผ่นหนา
อืมแผ่นหนาหมูปรุงปรุงอะไรมั่งฮะในหมู
ก็ปกติก็มีแค่เออซีอิ๊วแล้วก็พริกไทยแค่นั้นแล้วก็มีต้นหอมซอยใส่หน่อยนึง
อืม พริกไทย อืม อืมอร่อยมากอร่อยมาก
ค่ะ
นี่ครับนี่
ค่ะ
อร่อยมากครับเฮียสุดยอดเลยหอมน้ำซุป
ครับ ครับขอบคุณครับ
เชิญชวน เชิญชวน เอฟ ซี ผมหน่อยครับ
เออ
ร้านชอโภชนา
ครับผมเอออยู่ถนนอิสรภาพนะฮะ ถ้ามาจากศศาลาน้ำร้อนก็ ก่อนถึง ก่อนถึงอิสรภาพสี่สิบหก ชื่อร้านชอโภชนา ถ้าจะถ้ามาจากพานนก ก็เลย อิสรภาพสี่สิบหกมาประมาณสัก สิบยี่สิบเมตร อยู่ขวามือ
หน้าหน้าร้านจอดรถได้
จอดรถได้ครับ จอดรถได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าสามโมงเย็น
อืม
ร้านผมเปิดเจ็ดโมงเช้า แล้วก็สามโมงเย็นปิดครับ
เฮีย
เอ่อถ้า
อันนี้เกิดเกิดใครเขามาไม่ได้ มีช่องทางอยากจะกินของเฮียน่ะ
ครับ ครับ เอ่อก็สั่งทางไลน์แมนได้ แล้วก็สั่งที่ร้านได้ เบอร์โทรก็ศูนย์สองแปดหกหกหนึ่งสี่แปดเจ็ด แล้วก็ศูนย์แปดเก้าเจ็ดสองห้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้าครับ
ในในไลน์แมนใช่ไหมฮะ
เอ่อในไลน์แมน
แก๊ป แก๊ปก็ได้
เอ่อ ไลน์แมนอย่างเดียวครับ
ไลน์แมนอย่างเดียว search หาคำว่า
เอ่อร้านชอโภชนา
ชอโภชนาอ่าสุดยอดคร
ครับ
ับขอบคุณครับอร่อยมากครับเฮียครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อืม
<laughs>
อ่าวันนี้ขอบคุณเจรัตมากครับแนะนำของอร่อยไปเจรัตนี่เขาก็ on tour นะเวลาไปไหนไปเจออะไรอร่อยบอกช่องโดโด้พาเที่ยวอีกนะ
มี
นี่ฮะเป็น เรียกว่าผู้ดำเนินรายการอีกท่านหนึ่งของช่องโดโด้พาเที่ยวขอบพระคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ขอบคุณนะคะ
โดครับปิดคลิปให้พ่อหน่อย
เรียกว่าหน่อยบางก็ว่าบาง
ฝากกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์
นั่นนั่น ไม่มีคำ
ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดไลค์ช่วยโดโดโดมาด้วยนะครับช่วยด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อ